สวัสดียามเช้าครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 28 มกราคมปีพุทธศักราช 2567 ครับสวนป่าหนองบัวน้อย ขอพาท่านผู้ชม มาชม วิธีปลูกผักชีใบเลื่อย ปลูกครั้งเดียว กินตลอดชาติ การปลูกผักชีใบเลื่อยแบบง่ายๆไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมาก นะครับ คือ เริ่มต้น นะเข้าสู่เรื่องเลย คือเริ่มต้นที่การนำต้นพันธุ์ เลือกต้นพันธุ์ ตามสวนที่มีหรือตามท้องตลาด แต่ตามท้องตลาดมักจะไม่ค่อยติดเพราะจะบอบช้ำจากการขนส่งและการล้างมาเรียบร้อยแล้ว วิธีเลือกต้นพันธุ์คือต้นพันธุ์ ที่โตพอประมาณ คือพร้อมจำหน่ายแล้วนั่นแหละ แต่เราสามารถที่จะถอน มาปลูกได้ ประมาณนี้ อันนี้มีดอกแล้วนะครับ เริ่มมีดอก อันนี้เอานำไปปลูกได้ ด้วยวิธีการถอนหรือว่าขุดไปเลยครับ ขุดไปปลูก อย่างนี้นะครับ ในตัวอย่าง แบบนี้คือเอาไปปลูกได้เลย ขณะเดียวกัน ที่บอกว่าวิธีปลูกใบผักชีใบเลื่อย เพื่อให้ได้กินตลอดชาติ เราต้องดูแล กันแบบไหน คือการไปปลูก นะเราต้องปลูกในบริเวณที่ มีร่มรำไร ส่วนจุดตรงนี้เหมาะ ในการที่จะปลูกผักชีใบเลื่อยคือ การปลูกพืช5ระดับ คือไม้สูง อันนี้คือต้นแคนะครับต้นแค ดอกแคที่เราไปแกงส้ม ดอกแคขาว ส่วนต่ำลงมาจากต้นแค ใต้ต้นแคผม อันนี้คือไม้สูง ระดับสูง ต้นดอกแค สูงไม้กลางนะครับ คือต้นมะละกอ มะละกอคือไม้กลาง ไม้เตี้ยนะครับ ไม้เตี้ยก็จะขึ้นเอง เราปล่อยไว้ธรรมชาติเนี่ย เขาจะขึ้นของเขาเอง เป็นพวกพริก นะครับ เป็นพริกขี้หนูสวน อย่างนี้เขาเรียกว่าพริกขี้หนูสวน นะครับ จะออกเม็ดให้เรากินทั้งปี ขณะเดียวกันบริเวณใต้ต้น ดอกแคเนี่ย ร่มเขาจะไม่เยอะ เขาเรียกว่าร่มแบบรำไร ร่มแบบรำไรนี่เหมาะกับการปลูกพืชหลายระดับ บางพืชบางชนิดไม่ชอบแดด เช่นผักชีใบเลื่อยของเราที่จะพาท่านผู้ชม มาชมในวันนี้คือ เขาไม่ชอบแดดมาก ชอบแดดรำไร อยู่ใต้ต้นไม้ แต่ต้องมีแดด นะส่องถึง เพราะฉะนั้นแล้ว ลักษณะของต้นดอกแคเนี่ยคือเขาจะไม่มีร่มหนาทึบ กิ่งก้านสาขาเขาจะบางนะมันเหมาะ นะมะละกอก็อยู่ได้นะพืชที่อยู่ใต้ต้นมะละกอ ก็จะเป็นพวกผักชีใบเลื่อยเราปลูกไว้สักระยะหนึ่งเนี่ยเขาจะเริ่มออกดอก ส่วนดอกเราไม่ต้องตัดทิ้งนะครับ ดอกไม่ต้องตัดทิ้ง เราสามารถเก็บไว้ให้เขา แผ่ออกมาเป็นดอกขนาดใหญ่ โดยลักษณะของ ดอกเขาจะแผ่ออก เป็นลักษณะนี้ ครับอันนี้คือเริ่มออกดอกนี่ดอกแคร่วงลงมา แล้วดอกแคเราก็จะมีกินทั้งปี เมื่อ พุ่มของดอกโตเต็มที่จะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่คือมันกระจายไปทั่ว อันนี้คือดอกแก่ ดอกแก่ของเขาเต็มที่คือจะออกสีน้ำตาล สีดำผมชี้ให้ดูนะครับตรงไม้เนี่ย นี่คือดอกแก่ อันนี้ขยายพันธุ์ได้ นี่คือดอกแก่นะครับนี่ดอกแก่ ตรงนี้เขาจะร่วงของเขาเองในขณะเดียวกันเราวางสปริงเกอร์ขนาดเล็ก มินิสปริงเกอร์ในสวน เราเปิดสปริงเกอร์เนี่ยดินเขาจะชุ่มอยู่ตลอด นะดินเราชุ่มอยู่ตลอด เมื่อดอกเขาร่วงลงไปเนี่ย เขาจะงอกเอง นะลักษณะการงอกของเขาจะเป็น เบี้ยเล็กๆนะเบี้ยจิ๋วๆเล็กๆเราสามารถหาดูในพื้นดินที่เราปลูกไว้เนี่ยจะชัดเจน นะครับตรงนี้งอกแล้วครับดอกตรงนี้ ลักษณะดอกบริเวณเนี้ยเขาร่วงนะครับ อันนี้ปลายไม้คือนี่คือเบี้ยของผักชีใบเลื่อยเล็กๆเขางอกเอง นะครับงอกเองแต่การกำจัดวัชพืชใช้วิธีถอน นะใช้วิธีถอนหญ้าถอนออกถ้าเราใช้วิธี ฉีดยาฆ่าหญ้าเขาก็จะตายด้วยใช้วิธี ตัดหญ้าใบผักชีใบเลื่อยก็จะขาดใช้วิธี ถาก ใช้จอบถาก เบี้ยเล็กๆก็จะโดนทำลายไปด้วย ขนาด นี้เราก็เลยแบบนี้เราก็เลยใช้วิธีถอนแต่เมื่อเราลดน้ำเปิดสปริงเกอร์แบบ มินิสปริงเกอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย น้ำสปริงเกอร์จะหมุน เม็ดที่ร่วง นะเม็ดที่ร่วง นะครับเขาจะงอกขึ้นมาเอง นะเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปนะรุ่นนี้ คือรุ่นที่โดน เราเตะหรือว่าโดนลมพัด มันก็จะกระจายออกตาม รอบนอกนะครับเราก็ถอนหญ้าไป หญ้ารกๆแบบเนี้ย เมื่อเราเห็นเบี้ย อย่างนี้ เห็นเบี้ยอย่างนี้เราก็ถอนหญ้าออกไปถอนหญ้าไปเมื่อมันโต มันก็จะมีดอกเขาก็จะร่วง ถ้าเราเปิดน้ำกระจายออกไปเรื่อยๆเราปลูกต้นไม้เนี่ย เดี๋ยวเราปลูกต้นไม้ เราเปิดน้ำให้ต้นไม้อันนี้เป็นต้น ลิ้นจี่ นะครับต้นลิ้นจี่เราเปิดน้ำให้ลิ้นจี่เปิดน้ำให้มะละกอ เปิดน้ำให้กล้วย กล้วยหอมทอง นะขณะเดียวกัน ผลประโยชน์ที่ได้คือ เมล็ดพันธุ์ที่แก่ของผักชีใบเลื่อยเขาก็จะร่วง เขาร่วงลงมาปุ๊บเนี่ยเขาได้ความชื้นเขาก็งอก เมื่อเขางอกเนี่ยเขาจะปนอยู่กับป่าอย่างยกตัวอย่าง ก็ปนอยู่อย่างเงี้ย เนี่ยเขาอยู่ของเขาได้ครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราก็ทำการกำจัดวัชพืชออก เนี่ยกำจัดวัชพืชออก ถอนนะครับ เมื่อเรารดน้ำมันชุ่มฉ่ำเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ถอนออก เมื่อเจอต้นผักชีไปเลยเราก็ถอนกำจัดวัชพืชให้เขาเพื่อให้เขา ได้มีที่ขยาย นะให้มีที่ขยาย เราถอนออกให้เขา เขาก็จะมีที่ขยาย นะ เบี้ยเล็กๆที่อยู่ข้างล่าง เขาก็สามารถที่จะงอกได้อีก เขามีที่โตของเขาเนี่ยต้นนี้แก่แล้วแต่เราเพิ่งเห็น นะครับเราใช้วิธีถอนมันเนี่ยถอนออกง่ายๆ นะครับตรงนี้ผมรดน้ำประจำ ดินจะชุ่ม เราถอนออกได้เราก็จะได้ต้นผักชีใบเลื่อยหนึ่งต้นเป็นต้นพันธุ์ นะครับเราก็จะได้ผักชีต้นพันธุ์หนึ่งต้น เพื่อในการปล่อยให้เขาขยายเองส่วนเราจะนำไปประกอบอาหารต้มยำต้มแซ่บหรือว่าใส่ เครื่องปรุงยำต่างๆเราก็สามารถที่จะถอนออกไปได้เลย ตัวอย่างในการ กระจายออกไปผมถอนหญ้าตาม นะครับเขาก็จะกระจายแบบนี้ นี่ร่องน้ำนี่คือเราไม่ได้หว่านเมล็ดมานะครับ เขาปลิวมาหรือเขาไหลมาตามน้ำเนี่ย เขาไหลมา เราก็ถอนหญ้าออกแล้วเขาไหลมามันก็กระจายอยู่ตรงนี้ ส่วนกระแสน้ำ หรือว่า รัศมีของน้ำนะครับรัศมีของสปริงเกอร์ นะเขาสาดมาถึงความชุ่มชื้น ทำให้เหมาะกับการเจริญเติบโตภายใต้ร่มเงาที่เป็นแสงรำไร มันก็โตได้ นะครับก็นำมาฝากกันในเช้าวันนี้ ในวันอาทิตย์ที่ 28 มกราคมนะครับสำหรับ สวนป่าหนองบัวน้อย มีเรื่องราวดีๆ ก็จะนำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านและ ผู้ที่ติดตามนะครับ ก็ขอ ขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่ติดตาม สวนป่าหนองบัวน้อยนะครับต่อไป ผมก็จะนำเรื่องราวต่างๆดีๆนะมาฝากพี่น้องอีกเช่นเคยนะมีโอกาส เจอ เทคนิคใหม่ๆผมก็จะนำมาฝากทุกท่านนะครับ